เมื่อคืนนี้เราคุยกันเรื่อง ตายแล้วไปสวรรค์ใช่ไหม แล้วก็แล้วก็ตายจากสวรรค์มาเกิดเป็นคนเราก็ต้องเป็นคนรวย อันนี้ต้องหวังแบบนี้ไปก่อนนะ ถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีหรือเป็นพรหมก็ดี ส่วนใหญ่ไม่กลับลงมา แล้วก็ตีตั๋วต่อทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอีกไม่นานนักพระศรีอานก็ตรัส คนที่เข้าถึงไตรสรณาคมจริงๆฟังเทศจากพระศรีอานจบเดียวก็เป็นพระโสดาบัน ที่จะเป็นเทวดานะ แล้วก็ถ้าฟังอีกครั้งเดียวก็เป็นอรหันต์ เทวดากับพรหมนางฟ้าเขามีกำไรมากกว่าเรา ฉะนั้นอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทการเจริญพระกรรมฐานทุกคนหวังนิพพานในถูกต้อง แต่ว่าความจริงนิพพานนี่ถ้าจะไปได้จริงๆต้องมีบารมีเต็ม ถ้ามีบารมีบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถเข้าเข้าไปถึงนิพพานได้ตายไปพรหมได้ ไปเทวดาเป็นนางฟ้าได้แต่ยังเข้าพระนิพพานไม่ได้ คำว่าบารมีบารมีเนี่ยก็แปลว่าเต็ม แต่ว่าพระพุทธเจ้าให้แปลว่าบารมีคือกำลังใจเต็มเห็นไหม ให้ย่อง่ายๆหน่อยนะความจริงที่ง่ายไม่ใช่ฉันไม่ใช่ปัญญาของฉันพระพุทธเจ้าท่านแนะนำ ทีนี้คนที่จะไปนิพพานได้จุดไหน ก็ต้องทราบว่าคนที่ไปนิพพานจริงๆในสังโยชน์สิบตัดข้อเดียวคือข้อต้น ที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ เพราะว่าตามศัพท์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระสาวกอย่างท่านพาหิยะ ท่านบอกว่าพาหิยะเธอจงอย่าสนใจในรูปให้ตัดรูปตัวเดียว แล้วตัดกับพระติสสะพระติสสะร่างกายนี้ไม่ในไม่ช้าก็จะมีวิญญาณไปปลัดแล้ว ยังเป็นของที่เขาทอดทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ฟังเพียงเท่านี้พระติสสะก็เป็นอรหันต์ ในรวมความว่าการเป็นอรหันต์นี้ตัดที่รูปตัวเดียวคือที่ร่างกาย ตัดร่างกายร่างกายใครแล้วตัดร่างกายคนอื่นหรือ ถ้าตัดจริงๆต้องตัดร่างกายของเรา ถ้าเรายังเห็นว่าร่างกายของเราดีเราก็เห็นว่าร่างกายคนอื่นดี ถ้าเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีเราก็เห็นว่าร่างกายคนอื่นไม่ดีนี่ต้องตัดที่เราเองนะ ข้อนี้ทิ้งไว้ก่อนยังไม่พูดวันนี้ ไว้แค่นี้เพื่อว่าคุณสุวิทย์จะไปก่อนคืนนี้ก็ไปเถอะไม่ว่าอะไรหรอกนะ <laughs> วันนี้ก็อย่าพูดถึงอารมณ์ของพรหมก่อน ถ้ามีเวลาก็จะพูดถึงอารมณ์พระอรหันต์ เมื่อคืนนี้เราพูดกันว่ามีการป้องกันตัว ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าตายจากความเป็นมนุษย์ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี เป็นอสุรกายก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสัตว์นรกก็ดีเราก็เราก็ขาดทุน คำว่าขาดทุนเพราะว่ามนุษย์ดีกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นดีกว่าอบายภูมิ ฉะนั้นการตายจากความเป็นมนุษย์อย่างน้อยที่สุดเราต้องไปสวรรค์ การที่จะไปสวรรค์เราทำยังไงเป็นของไม่ยาก ตามพระบาลีพระเจ้าตรัสว่าทานังสักโสทานัง ทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์เห็นไหม มีหรือยัง มีแล้วใช่ไหม ถ้ามีแล้วถ้าลืมก็ไม่ได้ไป นี่ข้อสำคัญมีว่าจงอย่าลืมทานบารมีที่เราทำแล้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจาคานุสติกรรมฐานก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง ที่มีความจำไว้ว่าเราเคยทำบุญทำทานทำทานที่ไหนบ้างถวายทานกับพระให้ทานกับคนให้ทานกับสัตว์ ก่อนที่จะหลับเรานอนนึกถึงสักประเดี๋ยวหนึ่ง ว่าเรื่องทานการกุศลเราเคยทำแล้วหรือยัง มันอาจจะนึกได้ไม่หมดแต่นึกได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้ก็คิดว่าทานเราทำแล้ว ทานเป็นปัจจัยเกิดความร่ำรวยในชาติหน้าเราทำแล้ว นี่พอตื่นขึ้นมาก็นึกถึงอีกอีกนิดหนึ่ง ว่าเราเคยบำเพ็ญทานที่ไหนบ้าง นึกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนี้ไม่ช้าจิตมันก็ชิน เพราะก่อนจะหลับมันก็ต้องนึกถึงทาน ก่อนจะตื่นใหม่ๆก็ต้องนึกถึงทานอย่างนี้ที่ว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัทตายจากความเป็นคนจะไปเกิดบนสวรรค์ทันที ก็อย่างอย่างกับใครสมมติก็อย่างกับ สาธกีเทพธิดา อย่างสาธกีเทพธิดาเนี่ยเธอไม่เคยทำบุญอย่างอื่นมาก่อน เป็นแต่เพียงคิดว่าเราจะนำดอกบกขมนี้ไปบูชาเจดีย์ที่เขาบรรจุกระดูกพระอรหันต์ แต่ก็ยังไม่ทันจะไปยังไม่ทันจะออกจากประกอบบ้านก็มีนางยักษินีแปลงเป็นวัวแม่ตัวอ่อนขวิดตาย เธอตายจากตรงนั้นก็ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ทันทีเห็นไหม จิตกำลังนึกถึงทานการบริจาคการบูชาพระอยู่ นี่เป็นข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองศีลที่เราเคยรักษา ปกติเราก็รักษาบริบูรณ์บ้างไม่บริบูรณ์บ้างก็ตามใจ แต่ว่าเวลาตอนค่ำตั้งใจสมาทานศีล คิดว่าศีลเราจะรักษาให้ครบถ้วน แล้วก็นึกถึงศีลก่อนหลับ ตื่นใหม่ๆเราก็นึกถึงศีลที่เราเคยรักษา มันพร่องบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดาแต่นึกว่าศีลห้าเราเคยมีศีลแปดเราเคยมีใช่ไหม แม้แต่คนที่เขาไม่มีศีลเลยในครั้งแรก เพียงแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเขาก็ไปสวรรค์ได้ไปเป็นพระโสดาบันได้ นี่เราเคยมีศีลมาในการก่อนการรักษาศีลเรามีตั้งหลายครั้งศีลเราเป็นเราเป็นคนมีศีล ถ้านึกอย่างนี้เป็นปกติ ก่อนจะหลับนึกถึงศีลตอนใหม่ๆนึกถึงศีล จนกระทั่งไม่ต้องบังคับอารมณ์ จิตมันทรงตัวเอง อย่างนี้ก็ถือว่ามีเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐาน คำว่าเป็นฌานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราจะพูดว่าไปเกิดบนสวรรค์ก็ต่ำไปฌานนี่เป็นกำลังของพรหม นี่เราก็เอาแบบง่ายๆดีไหม หากินง่ายๆได้กำไรมากๆนะ ดีกว่าหากินยากๆแต่ขาดทุน มีไหม ที่หากินยากแต่ขาดทุนนั่นก็หมายความว่าเวลาปฏิบัติกรรมฐานนั้นใช้อารมณ์เครียดเกินไป เครียดหนักเร่งรัดตัวหนักเกินไป แล้วก็ผลที่สุดการเร่งรัดตัวเกินไปนี่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคเป็นการทรมานตัว จะไม่เกิดมรรคผลแก่ตัวเอง ทำไปนานเท่าไรก็ตามมรรคผลก็ไม่เกิดก็เกิดอาการกลุ้ม เมื่อเกิดอาการกลุ้มอารมณ์ก็เศร้าหมองในเมื่ออารมณ์เศร้าหมองตายก็ลงอบายภูมินี่ขาดทุนนะ ก็รวมความว่าเราก็ทำตามแบบพระพุทธเจ้าท่านสอนดีกว่าง่ายๆก็รวมความว่าเราปฏิบัติกันแบบง่ายๆแต่เอาจริง คือส่วนใหญ่ให้ใช้อนุสติแค่อนุสตินี้ก็ไปนิพพานได้แบบสบายแล้ว อนุสติหนึ่งพุทธานุสติ การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ วันนี้เราพูดถึงพรหมพรหมกันนะ เมื่อคืนพูดถึงสวรรค์ เป็นพรหมกันแบบง่ายๆถ้าเป็นพรหมถ้าไปคุยกับนักปฏิบัติกรรมฐานเขาจะบอกว่าต้องเข้าฌานสมาบัติเป็นปกติ นั่นหมายความว่าต้องนั่งกั้นร่างกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น แล้วก็ตั้งอารมณ์ให้ให้ตรง แต่ความจริงนั่นเป็นการฝึก แต่ถ้าอารมณ์จริงๆควรจะใช้แบบอนุสติให้มีอารมณ์ชิน ฌานก็คือชิน การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ทีนี้ถ้าเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าคนที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยได้กำไรเพราะเขาเห็นพระพุทธเจ้าจริงๆคนที่ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าจริงก็นึกถึงพระพุทธรูปเป็นแทน จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเวลาไหนที่เราเคยปฏิบัติอย่างเวลาก่อนจะนอนเคยบูชาพระ เวลานั้นถ้าไม่มีโอกาสบูชาพระจิตใจเราไม่สบาย อารมณ์ไม่เป็นสุข เพราะเวลาบูชาพระเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก ส่วนใหญ่จิตใจคนจะจับที่พระพุทธเจ้า เมื่อรองลงมาอีกทีก็จับที่พระสงฆ์ใช่ไหมพระธรรมจับไม่ค่อยอยู่เพราะไม่เห็นพระธรรมเราใช้ได้ใช้ได้ทั้งหมด ในเมื่ออารมณ์เราจับอยู่ที่พระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม เมื่อจับอยู่ที่พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตามโดยเฉพาะเวลานะ เวลาทำการงานก็ทำไปตามปกติ แล้วเวลามันว่างจากการงานมาที่อารมณ์ก็นึกขึ้นมานึกถึงภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าก็ตามนึกถึงภาพถึงภาพพระสงฆ์ก็ตาม จิตมันนึกเป็นอารมณ์ ถ้าว่างขึ้นมาจิตมันจับแบบนั้นถ้าเวลาเราบูชาพระถ้าถึงเวลาบูชาพระไม่ได้บูชาพระก็ไม่สบายใจ เวลาบูชาพระก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่เราบูชาจิตทรงตัวอย่างนี้ก่อนหลับนึกถึงตื่นขึ้นมาก็นึกถึง บางทีเราเดินไปไหนก็ตามก่อนที่จะถึงถึงที่จุดหมายปลายทางเราเดินไปคนเดียว เดินไปคนเดียวไม่รู้จะคุยกับใครแล้วก็นึกถึงพระ นึกถึงภาพพระ ถ้านึกว่าพระอยู่ในอก เขาเรียกว่าเป็นอรูปฌาน นั่นไง ใช่ไหม ถ้านึกถึงพระอยู่ข้างนอกเป็นรูปฌาน ถ้านึกว่าพระอยู่ในอกของเราเป็นอรูปฌาน อละฌานไหนก็ตาม นึกถึงภาพพระอยู่พระนั่งก็ตามพระนอนก็ตามเห็นพระยืนพระเดินก็ตามตามใจนึกอย่างนี้ที่ว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติ แต่คนที่มีกำลังใจแบบนี้ตายจากความเป็นคน ไปพรหม ยากไหม เพราะว่าถ้าทำถูกนี่มันไม่ยากแต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกว่าคนอื่นเขาทำผิดนะ แต่ว่าทำตึงเกินไป อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า คือมีท่านโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านวัตยะท่านมหานามอัสสชิ ว่าเธอทั้งหลายจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค และสองกามสุขัลลิกานุโยค จงปฏิบัติในมัชฌิมาปฏิปทา สำหรับกามสุขัลลิกานุโยคเราอยากมากเกินไปกามะแปลว่าความใคร่คือความอยาก ก่อนที่จะเจริญสมาธิก็อยากจะได้ฌานที่หนึ่งอยากได้ฌานที่สองอยากได้ฌานที่สามอยากได้ฌานที่สี่ เวลานี้อยากเป็นพระโสดาบันอยากเป็นสกิทาคามีอยากเป็นอนาคามีอยากเป็นอรหันต์ อารมณ์ก็ฟุ้งซ่านไม่เป็นสมาธิ ผลไม่เกิด ท่านบอกใช้มัชฌิมาปฏิปทาคือใช้อารมณ์แบบสบายๆอันดับแรกที่ตรัสไว้ในอุทุมปริกาสูตร ว่าพระทั้งหลายเมื่อกลับจากบิณฑบาตฉันข้าวแล้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก คำว่าตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นนี่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องนั่งเสมอไป นี่การปฏิบัติเห็นว่าพระเจ้าบอกว่าการปฏิบัติเราปฏิบัติได้สี่อิริยาบถ คือนั่งนอนยืนเดิน ถ้าท่าไหนของเราสบายเราทำท่านั้น ถ้านอนสบายเราก็นอนนั่งสบายเราก็นั่ง ในเวลานั่งเรานั่งท่าไหนถ้านั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบไปถนัดเราก็นั่งเก้าอี้ ถ้านั่งห้อยขากับชานเราชานก็ได้ตามใจชอบ คือร่างกายปล่อยมันสบายก่อนถึงจะไม่ฝืนกัน นี่ในเมื่อร่างกายสบายแล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้ว่าใจเข้า หายใจออกรู้หายใจออก การรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกนี่เป็นการระงับอุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านและรำคาญ เป็นตัดนิวรณ์ตัวที่สี่ เป็นตัวที่ทำสมาธิให้เกิด เวลาปฏิบัติจริงๆต่อไปถ้าเราจะใช้ภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้เอาแค่สบายๆทำไปที่กำลังจิตเป็นสุขแล้วก็ทำของเราเรื่อยไป ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านขึ้นมา มันดึงไม่ไหวต้องพัก อย่าทรมานใจทรมานตัว หรือว่าร่างกายปวดเมื่อยมากเกินไป ถ้าปวดเมื่อยแล้วเปลี่ยนอิริยาบถได้จะจากนั่งมันปวดเมื่อยแล้วก็นอน ถ้านอนไม่สบายแล้วก็ยืน ถ้ายืนไม่สบายแล้วก็เดิน ทั้งที่อย่างไม่สบายทั้งหมดเลิกพักอย่าฝืน อย่างนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือปฏิบัติเป็นสายกลางๆ แต่หากว่าจะถามว่าการปฏิบัติเป็นสายกลางๆนี่ได้มรรคผลแน่นอนหรือ ต้องตอบว่าขอตอบยืนยันว่าแน่นอน อย่างพระอานนท์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ พระอานนท์ที่ความจริงเป็นพระโสดาบันตั้งยี่สิบปีกว่าเป็นเก่งไหม เป็นผู้ชำนาญการนะ พระพุทธเจ้าอุบัติตรัสรู้ได้ห้าพรรษาไปโปรดพุทธมารดา ระหว่างนั้นพระอานนท์นั่งฟังเทศอยู่ด้วยฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันแล้วก็ขอบวช บวชแล้วจนกระทั่งพระพุทธเจ้าอายุแปดสิบปี ท่านประกาศพระศาสนาสี่สิบห้าปีเข้าใจพระโสดาบันพระอานนท์เป็นโสดาบันสี่สิบปี ไม่ใช่ยี่สิบปีนะ เป็นมากเก่งมากชำนาญ ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องพระโสดาบันไปถามพระอานนท์ ท่านก็แน่ ตอนนี้ตอนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพาน ก็เวลาเช้าตรู่ได้อารมณ์ในนิพพานแน่นอน ก่อนหน้านั้นนิดเดียวพระอานนท์ก็ไปยืนเกาะสลักหน้าต่างร้องไห้ เสียใจ ในเมื่อพระเจ้ามาเห็นพระอานนท์ก็ถามพระที่ปฏิบัติอยู่พระก็บอกว่าพระอานนท์ไปยืนร้องไห้ที่นนพระเจ้าค่ะ ก็เรียกพระอานนท์มาท่านก็ถามพระอานนท์ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ เธอร้องไห้ทำไมพระอานนท์ก็บอกว่าเวลานี้ข้าพระเจ้าเป็นยังเป็นเสขบุคคล นั่นก็หมายความคำว่าเสขะมาแปลว่ายังต้องศึกษาอยู่ เพราะยังเป็นพระโสดาบัน ถ้าอรหันต์ก็เรียกอเสขบุคคลเป็นคนที่ไม่ต้องศึกษา แล้วก็เวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนิพพานจะแล้วแล้วใครจะเป็นครูสอนข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ถ้าตถาคตนิพพานไปแล้วพระธรรมวินัย ที่สอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดานี่แปลว่าครู จะเป็นครูสอนเธอ พระอานนท์ฟังแล้วก็ยังไม่ยั้งตัวเพราะว่าเวลานี้ท่านแค่เป็นแค่พระโสดาบันในเมื่อพระเจ้าทรงตรัสเองกับปากยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แค่ดูตำราจะเป็นอรหันต์ได้ยังไงก็ไม่แน่ใจในตัวเองใช่ไหมในหนังสือไม่ได้เขียนนะฉันพูดเอง ฉันเองฉันอาจจะคิดอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์บอกอนันทะดูก่อนอานนท์ หลังจากตถาคตนิพพานไปแล้ว เวลาจวนจะเข้าพรรษาวันรุ่งขึ้นจะเข้าพรรษา พระมหากัสสปจะทำปฐมสังคายนานี่ความจริงพระมหากัสสปไม่อยู่หรอกเวลานั้นพระเจ้าทรงพูดเอง คืนอย่างวันพรุ่งนี้เขาจะทำปฐมสังคายนาคืนนี้แหละเธอจะได้รู้อรหันต์ พร้อมปฏิสมิทายาน พระอานนท์ก็เบาใจ หลังจากนั้นเมื่อเขาเผาพระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระก็ประชุมกันว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว เราควรจะรวบรวมพระธรรมวินัยเข้าไว้เพื่อเป็นหลักเป็นหลักปฏิบัติที่สอนกัน บรรดาพระทั้งหลายก็มอบหน้าที่พระมหากัสสปซึ่งเป็นพระอาวุโสมากที่สุด ก็กำหนดกันบอกว่าการทำปฐมสังคายนาคราวนั้นต้องใช้พระอรหันต์ห้าร้อยองค์แต่ความจริงอรหันต์เวลานั้นมีสองแสนกว่า เลือกเฉพาะพระอรหันต์ปฏิสมิทายาน และเลือกเฉพาะพระอรหันต์องค์ที่รับฟังจากพระเจ้าโดยตรงไม่ใช่ฟังต่อกันมา พระมหากัสสปก็คัดมาไว้สี่ร้อยเก้าสิบเก้ากันไว้หนึ่งองค์ เพราะอีกองค์หนึ่งจะเอาถ้าทิ้งก็ไม่ได้ให้พระอานนท์ พระอานนท์นี่รู้ทุกอย่าง ถ้าอยากจะจะจัดเข้าไว้ในในขณะนั้นก็เขาก็จะนินทาหาว่าเป็นน้องพระพุทธเจ้าใช่ไหมเขายังไม่ใช่อรหันต์ ตอนนี้อย่างตอนกลางวันอย่างพรุ่งนี้จะเป็นวันปฐมสังคายนา พระตอนกลางวันพระก็จะตัดเตือนบอกว่าอานนท์ พรุ่งนี้เขาจะทำปฐมสังคายนาแล้วนะท่านยังไม่เป็นอรหันต์ คราวนี้จะต้องมีอรหันต์มิสมิทายานพร้อมกันห้าร้อยองค์ไม่ใช่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ท่านเป็นพระที่อยู่ในบัญชีที่ต้องทำปฐมสังคายนาเพราะรับฟังจากพระเจ้าทุกอย่าง พระอานนท์ก็เลยตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นั่งมั่งนอนมั่งยืนมั่งเดินมั่งที่เรียกว่าจงกรมจงกรมหนักที่สุด ต้องการเป็นพระอรหันต์มันก็ไม่เป็น ทีนี้พอเวลาดึกมากก็มามันก็ใกล้สว่างเต็มทีประมาณยามที่สาม ท่านก็คิดในใจว่าเราทำความเพียรมาตั้งแต่เช้า เวลานี้ก็ใกล้สว่างเวลารุ่งเช้าพรุ่งนี้เขาจะทำปฐมสังคายนากัน องค์สมเด็จพระพักวันพยากรณ์แม่บอกว่าเราจะเป็นอรหันต์วันนี้แต่เวลานี้เรายังไม่ได้เป็น อาจจะเครียดเกินไปเพราะไม่ได้พักผ่อนถ้าพักผ่อนสักหน่อยจะดีกว่า ถ้าร่างกายสบายหายเพลียแล้วลุกขึ้นมาทำใหม่ เมื่อตั้งใจคลายตัว ก็เอนกายลงหัวยังไม่ทันจะถึงหมอน เท้าซ้ายยกขึ้นแล้วเท้าขวายังไม่พ้นจากดิน ร่างตัวเองร่างกายข้างข้างๆยังไม่ถึงเตียง พระอานนท์ไปอรหันต์เวลานั้น เห็นไหม เขาเรียกว่าพระอานนท์ไปอรหันต์ในอิริยาบถสี่ ยืนก็ไม่ใช่เดินก็ไม่ใช่นอนก็ไม่ใช่นั่งก็ไม่ใช่นะ ก็ลงความว่าพระอาศัยคลายจิตจิตคลายตัว ทีนี้การปฏิบัติในขณะสมัยหลังแล้วนี่ ที่ท่านทำมาวันนี้เสียงมันแย่ ที่ท่านทำทำกันมาก็เป็นแบบนี้ทุกองค์ตามที่ถามถามมานะ ขณะที่ปฏิบัติเครียดตั้งใจตั้งใจเอาฌานจริงจังมันไม่ได้ คำว่าได้มันก็หมายความต้องได้ธรรมะที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่ได้สมาธิ คือได้อารมณ์ตัดสังโยชน์ ไปได้เอาตอนที่คลายตัวเพราะจิตคลายตัวยังเครียดเกินไปเลิกตั้งใจเลิกนอนดีกว่าวะ พอคิดว่านอนดีกว่าว่าพอนอนปั๊บอารมณ์ก็ตั้งใจคิดถึงว่าสกายทิฏฐิมันเป็นยังไง วิจิกิจฉาเป็นยังไงศีลปตปรามาสเป็นยังไง ความเข้าใจก็เกิดขึ้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสกายทิฏฐิที่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีเราก็คือร่างกายมันตาย นี่อารมณ์โสดาบันสกิทาคามีก็คิดง่ายๆยังไม่ต้องยาก ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ตายมันก็ต้องไม่แก่ เราไม่ต้องการให้ร่างกายแก่ เราไม่ต้องการให้ร่างกายตายแต่ที่ถึงเวลาแก่มันก็แก่ถึงเวลาตายมันก็ตายแสดงว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ก็มีความเข้าใจร่างกายเล็กน้อยอันดับพระโสดาบัน ต่อมาก็เรื่องพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้า ก็มานั่งนึกว่าที่เรามีข้าวกินก็ดีมีผ้าห่มก็ดีผ้านุ่งผ้าห่ม มีที่อยู่อาศัยก็ดีมียารักษาโรคก็ตามที่ญาติโยมสงเคราะห์ก็เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนก็ไม่มี ถ้าไม่มีพระอริยสงฆ์พระธรรมคำสั่งสอนก็ไม่ถึงเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีท่านดีจริง ถ้าความดีของท่านไม่มีเราคืนบวชแบบนี้เราก็อดตายไม่มีใครกิน ก็เป็นว่าความดีชีวิตที่เราทรงอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ความมั่นใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็เกิดขึ้น ก็เรียกว่ามีความไม่สงสัยตัดวิจิกิจฉาได้ ต่อมาก็คิดว่าความเป็นพระของเราจะเป็นขึ้นได้ยังไงเป็นได้เพราะการมีศีลสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดจริงๆนะครับเขาก็ใช้จริงๆแค่สองร้อยยี่สิบ ที่เจ็ดเป็นแค่บอกชื่อ เป็นว่าสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเราต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน มีบางส่วนถึงแม้พระว่าพระอรหันต์ก็ยังต้องละเมิดต้องพลาดนั่นคือว่า ก็คือจริยาต่างๆที่เรียกว่าอภิสมาจาร คือเสียงบ้างการ ทางการวางร่างกายบ้างเดินบ้างอะไรบ้าง เงยหน้าสูงไปบ้างต่ำไปบ้าง อย่างนี้ท่านไม่ถือเป็นโทษหนักอย่างนี้ไม่ไม่ว่าท่านห้ามเหมือนกันท่านไม่ถือเป็นโทษหนัก ในเมื่อมีความเข้าใจอย่างนี้จิตก็เริ่มมีความมั่นคงในศีล ถ้านึกว่าร่างกายจะต้องตาย เรามีความมั่นใจในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงๆไม่สงสัย เรามีความมั่นคงในศีลเราก็เป็นพระโสดาบัน นี่เวลาที่ท่านได้จริงๆท่านได้เวลานอนถามทุกองค์หลายองค์แล้วนะ เวลาที่นั่งเครียดมันนึกจริงเอาจริง แต่ว่าอารมณ์มันเครียดไม่โปร่งอารมณ์ไม่ทรงตัว แต่พอเลิกแล้วไม่ใช่อารมณ์คิดเมื่ออะไรเมื่อสมาธิคลายตัวลงนิดหน่อยหรือแค่อุปจารสมาธิ ไม่ใช่กำลังคิดเวลานั้นอารมณ์วิปัสสนาญาณก็ไม่ทรงตัว แต่นี่เวลาคิดว่าเราจะเลิกทรงฌานละเราจะคลายตัว เวลานี้เราจะนอนพักผ่อน ขณะที่นอนพักผ่อนนั้นสมาธิยังไม่ถอนตัวไปหมด อย่างสูงมันจะทรงอยู่แค่ฌานสอง อย่างกลางจะทรงอยู่แค่ฌานที่หนึ่ง อย่างต่ำที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจารฌาน ทีนี้ถ้าจิตทรงอยู่ในฌานทั้งหลายเหล่านี้ก็มีอารมณ์คิด อารมณ์คิดอย่างนี้ได้คิดเกิดขึ้นมันจะทรงตัวมันจะมีความรู้สึกตามนั้นทำให้มันปักหลักเลยใช่ไหม คิดว่าคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ต้องตาย เขาตายได้เราก็ตายได้ ในการที่สองถ้าตายแล้วถ้าทำไม่ดีก็ไปอบายภูมิ เราที่จะไม่ไปอบายภูมิได้ก็ต้องมีความเคารพในพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ก็มีจิตมั่นคงตามนั้นไม่สงสัย แล้วก็พยายามตั้งใจระมัดระวังศีลด้วยความตั้งใจจริง หลังจากนั้นเมื่อคิดอย่างนี้แล้วสักประเดี๋ยวเดียวอารมณ์มันก็คิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่ดี ทั้งหมดไม่มีความสุขจริงมันก็อยากจะไปนิพพาน เวลานั้นอารมณ์จะคิดอย่างนั้น อารมณ์ในเมื่อเมื่อเมื่ออารมณ์มันคิดอย่างนั้นขณะที่จิตอยู่ในอุปจารฌานก็ดีในปฐมฌานก็ดีจิตจะทรงตัว นี่เป็นเวลาคิดนะพอจากสมาธิแล้วนะ หลังจากนั้นอารมณ์อย่างนี้ก็ทรงตัวตลอด การนึกถึงความตายไม่ต้องไปเตือนมันมันจะรู้สึกตัวเองว่าเราเนี่ยต้องตายกันแน่ ว่าเมื่อไรกันแน่ก็แล้วกันพร้อมใจเป็นพร้อมใจในการตาย เตรียมการตายไว้พร้อมหมายความว่าถ้าตายเมื่อไรเราไปสวรรค์เมื่อนั้น เมื่อว่าจิตใจเรามั่นคงเราก็ไปพรหมเมื่อนั้น แล้วก็มีความรักในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจใจรักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัย และตั้งใจทรงศีลจิตตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน การเป็นพระโสดาบันนี่ไปได้สองที่ จะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรหมโลกก็ได้ เวลาเหลือหนึ่งนาทีครึ่งพูดต่อไหม มีเทวดาอยู่องค์ตัวอย่างนะเอาต่อสักนิดนะ เทวดาอยู่องค์ท่านเป็นพระโสดาบันคือพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์ปัจจุบันนี่แหละ ไม่มีเขี้ยวนะ ท้าวเวสสุวรรณจริงๆไม่มีเขี้ยวแต่ท้าวเวสสุวรรณเขียนนี่มีเขี้ยว ใช่ไหม คือท้าวเวสสุวรรณนี่ท่านก็คือพระเจ้าพิมพิสาร ถูกลูกชายทรมานให้อดข้าวก็ยังไม่พอ ในที่สุดท่านเดินจงกรมอยู่ในธรรมปีติ ท่านก็เลยเฉือนเท้าให้ห้ามไม่เดิน ในที่สุดอารมณ์จิตท่านก็ทรงฌานว่าเป็นพระโสดาบันก็ตาย เมื่อตายจากความเป็นเมื่อตายจากความเป็นคนในขณะที่ทรงฌานอยู่ก็ต้องไปเป็นพรหม พอจากร่างกายแล้วก็มีความรู้สึกว่านี่เราจะไปพรหมได้เด้อ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เรามาจากชั้นจาตุมหาราชเป็นที่เดิม เราควรจะแวะที่เดิมดีกว่าก็เลยแวะแวะชั้นจาตุมหาราช แต่ขณะต่อมาเขาให้เป็นอินทกะ เป็นคนรองท้าวมหาราช ต่อมาเมื่อท้าวมหาท้าวเวสสุวรรณองค์นั้นท่านขึ้นไปอยู่พรหม ท่านก็เลยได้เลื่อนเป็นท้าวเวสสุวรรณรวมความว่าวันนี้เราคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วไม่ทราบหมดเวลาแล้ว ก็เป็นว่าวันนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจจะไปสวรรค์ เอากันแค่นี้ก่อนนะ ให้นึกถึงทานการบริจาคก็ได้ นึกถึงศีลที่เคยรักษาก็ได้ นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ตามใจชอบก่อนจะนอน นี่ถ้าต้องการจะเป็นพรหมตั้งธรรมอารมณ์ให้ทรงตัว เพื่อว่าเวลานี้เราจะบูชาพระ เวลาบูชาพระตั้งใจจะจิตจับพระพุทธรูปด้วยความจริงใจ มันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรวันแรกๆวันต่อไปก็จำได้ดีเอง ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นเกิดความไม่สบายใจต้องทำถึงแม้ว่าเราเดินทางเวลานั้นไม่มีพระพุทธรูปจะบูชา แต่ใจก็นึกถึงพระพระพุทธรูปอยู่อย่างนี้จิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคนตายเมื่อไรไปเป็นพรหมนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาเลยมาสองนาทีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน